ตอนที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ประตูมังกรมูดูโอดึงใบยูคุนออกไปเมื่อเทียบกับเหตุการณ์ทำลายล้างโลกที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้มูดูโอให้ความสำคัญกับสัตว์ร้ายศักดิ์สิทธิ์ที่ตะกละมากกว่า เขาอยู่กับเขามาหลายร้อยปีและมีความรู้สึกลึกซึ้งต่อเขามองทะเลหมอกจากหน้าต่างหลังจากดึงมันอยู่ครู่หนึ่งแต่ไม่ขยับมูดูโอก็สงสัยว่าเมื่อชีวิตโลภและความกลัวตายเจี้ยวเปลี่ยนใจของเขาอ่อนหัด ดวงตาของใบยูคุนแดงก่ำและการแสดงออกของเธอก็ร้อนแรงเธอถือปืนมังกรที่บินกลับด้วยตัวมันเองและกัดฟันมู่ฉันต้องเดิมพันเพื่อความอยู่รอดในอนาคตถ้าฉันแพ้เดิมพัน คุณนำร่างของฉันกลับไปที่หนานหวงและฝังไว้ในสระน้ำลึกของเทียนเคิงเพื่อไม่ให้ถูกถลกหนังและกระดูกเพื่อปรับแต่งอาวุธวิเศษถ้าฉันชนะการเดิมพันเจ็ดร้อยปีอมตะเป็นเวลาหลายพันปีจะทำอะไรนะอย่าฉวยโอกาส ผู้กล้าและขี้ขลาดอดตาย อย่างเลวร้ายที่สุดกรงเล็บทั้งสี่จะกลับหัวกลับหางหลังความตายมูดูโอคิดว่าใบยูคุนคลั่งไคล้ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งเธอรู้ว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่คู่หูของเธอยึดมั่นมากที่สุด นั่นคือการมีชีวิตอยู่ได้และไม่ต้องกลัวความยากลำบากใดๆเพื่อที่จะอยู่รอดใบหน้าสวยนั้นซีดลงโดยเปล่าประโยชน์ราวกับว่าเธอได้รับบาดเจ็บภายในอย่างหนักและกระพุ้งแก้มของเธอก็มีอะไรบางอย่าง อย่างโง่ไปอยู่จุนหันศีรษะของเธอและยิ้มอย่างเศร้าสร้อยและพุ่งเข้าใส่ศพกระดูกดำอีกครั้งด้วยปืนเมื่อมองไปที่ร่างเพรียวบางโดยไม่ลังเลมู่ดูก็ตระหนักว่าชีวิตในโลกนี้ไม่ง่าย ไม่มีใครรู้ว่ามีแผนและแผนที่จะทำอะไรสำหรับผู้ที่โลภในชีวิตและกลัวความตายและมักจะพูดถึงทุกสิ่งอย่างไม่ใส่ใจแต่มีบางสิ่งที่เขาค่อนข้างจะกัดฟันและอดทนไว้มากกว่าพูดอะไรออกไปสักครึ่งคำฟ้าร้องทำให้โลกสว่างไสวไปยูจุนสวมชุดเกราะที่ขาดวิ่นและผมของเธอยุ่งเหยิงและเธอก็ต่อสู้อีกครั้งโดยไม่ลังเล ทุกสิ่งทุกอย่างแสงไฟฟ้าที่ส่องประกายระยิบระยับและปืนประกอบเสียงของมังกรเพื่อทำลายชุดเกราะ ใบมีดของปืนเจาะช่องว่างในโซ่เพื่อทำลายมันให้หมดเพื่อไม่ให้ติดอยู่นักแม่นปืนนั้นดุร้ายและความบ้าคลั่งอย่างกระทันหันทำให้ศพกระดูกดำประหลาดใจรายล้อมไปด้วยคนจริงๆ จากพระราชวังชุนหยางที่ทอดาบด้วยดาบอย่างต่อเนื่องออร่าของดาบนั้นช่างสังหาร ดวงตาของใบเจี้ยวเป็นสีแดงเลือดและดุร้ายชุดเกราะของเขาหักและเสื้อผ้าของเขาปลิวว่อนและออร่าของเขารุนแรงราวกับสายฟ้าและฟ้าร้องสัตว์ประหลาดไม่มีกระดูกคำรามอย่างรุนแรงและเหวี่ยงกระบองไปโดนดาบบิน ดาบบินไม่สามารถต้านทานแรงมหาศาลได้มันสั่นและเสียรูปซากศพกระดูกดำไม่แพ้สายลมต่อหน้าคู่ต่อสู้หลายคนกะทันหัน ไปอยู่จุนต่อสู้กับซากศพกระดูกดำอีกครั้งและใช้กรงเล็บบนร่างของเธอเลือดกระเซ็นและเธอกระอักเลือดร้อนออกมาเต็มปากเนื่องจากอาการบาดเจ็บสาหัส เลือดของมังกรไหลโชกครึ่งหนึ่งของศพกระดูกดำและถูกดูดซึมเข้าไปในกระดูกดำ ห้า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 เครื่องหมายตัวหนอนบูหัวกูหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเหวี่ยงกระบองด้ามเหล็กสีดำและตีท้องของใบเจี้ยว ชิ้นส่วนของชุดเกราะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและร่างผอมบางก็โค้งคำนับและบินคว่ำทำลายเสาหินของซากปรักหักพังและบินไปไกลความเจ็บปวดในช่องท้องส่วนล่างของเขาเจ็บปวดมากจนไม่สามารถยืดตัวได้เกราะที่แขนหายไป เสื้อผ้าสีขาวขาดเป็นแถบบาดแผลบนผิวหนังบอบบางมีเลือดไหลและผมยาวเปื้อนเลือดและเปลี่ยนเป็นสีแดง มองขึ้นไปใบหน้าสวยของเธอเป็นสีฟ้าและริมฝีปากของเธอเป็นสีแดงเลือดนั่งคุกเข่าบนพื้นจ้องมองซากศพกระดูกสีดำที่ครอบงำบนยอดเขาพร้อมยิ้มเยาะที่มุมปากเขาไม่เคยได้รับบาดเจ็บร้ายแรงเช่นนี้มาหลายปีแล้ว ความรู้สึกอึดอัดจริงๆไอบะเขาพ่นเสมหะปนเลือดออกมาและเช็ดเลือดจากมุมปากด้วยแขนเสื้อที่ไม่มีเกราะเลือดของมังกรท่วมมีพลังงานของมังกรและสิ่งสกปรกที่หยดลงไปจะสลายไปและดินจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม และเลือดจะอ่อนลงเนื่องจากการบาดเจ็บสาหัสแต่ไปหยูจูนไม่กลัวถึงเวลาบ้าไปแล้วเขาถือปืนมังกรเขายืนขึ้นและหายใจเข้าลึกๆขณะที่เขามองไปที่คัมภีร์ของศาสนาคริสต์ที่มืดสลัวและร้อนแรง ยืนตรงโดยไม่คำนึงถึงอาการบาดเจ็บยกมือทั้งสองข้างขึ้นจับปืนมังกรและยืนอยู่ข้างหน้าเขาอ้าปากและเปล่งคาถาลึกลับ สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้เมื่อปลดล็อกรูปแบบล็อกประตูมังกรฉันต้องอ่านมันในฐานะมังกรโครงสร้างปากของมังกรนั้นแตกต่างจากสายพันธุ์อื่น ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะเลียนแบบแต่พออ่านแล้วเข้าใจเป็นภาษาธรรมดาได้แทบจะไม่สามารถแสดงได้ทันใดนั้นปีศาจมนุษย์และสัตว์ร้ายนับล้านในสนามรบได้ยินเสียงผู้หญิงแผ่วเบาชุดเกราะแตกและเสื้อผ้าสีขาวแตกออก เผยให้เห็นผิวที่ขาวเนียนและบาดแผลที่เปื้อนเลือดผมสีขาวปลิวไสวไปรอบๆดวงตาสีแดงดั่งเลือดลูกแก้วสั่นไหวระหว่างเขามังกรร่ายคาถาด้วยเลือดในปาก ในเวลาเดียวกันมู่ต้าจิงหน้าซีดด้วยความตกใจในดินแดนลับของทะเลทรายหลงเหมิน สีขาวทะเลทรายสั่นสะเทือนลมและทรายพัดกระหน่ำท้องฟ้าเต็มไปด้วยพายุทรายที่คร่ำครวญปกคลุมท้องฟ้าและแผ่นดินความผิดปกติของทะเลทรายหลงเหมินสามารถมองเห็นได้ชัดเจนในยูเมนพาสที่อยู่ไกลออกไป ในพายุทรายต้นไม้สีเขียวยักษ์ปรากฏขึ้นและหายไปเป็นครั้งคราว บนท้องฟ้าเมฆมงคลสีทองปกคลุมประตูมังกรโบราณอันสง่างามแสงสีทองส่องความโล่งใจของมังกรขดและเสาหยกและมังกรก็ปรากฏขึ้น นักเดินทางทะเลทรายกลุ่มหนึ่งเห็นประตูมังกรแห่งเมฆมงคลบนท้องฟ้าเพราะไม่ถูกลมและทรายพัดพาไปเพราะซ่อนอยู่ในซากปรักหักพังคุกเข่ากราบขอความเมตตานึกถึงปาฏิหาริย์แต่ไม่รู้ว่าบูชาเทพเสียนย่าองค์ไหน ทันใดนั้นประตูมังกรโบราณก็หายไป ในสนามรบในเวสต์แลนด์บาซินท้องฟ้ามีสีดำราวกับหิมะและอากาศจะลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อแดดร้อนจัดเผ่าพันธุ์มนุษย์และสัตว์ประหลาดและปีศาจจำนวนมากตกตะลึงท้องฟ้าปลอดโปร่งและไม่มีตัวตน เมฆมงคลสีทองและเมฆหลากสีสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ประตูมังกรที่สูงสง่าและสูงตระหง่านปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตานับไม่ถ้วนเป็นครั้งแรกยืนอยู่บนยอดเมฆสีทองประกาศการมีอยู่ของมันให้โลกรู้ โมเมนตัมของมันไม่มีใครเทียบได้เมฆสีทองส่องสว่างในโลกมืดจู่ๆประตูมังกรก็ปรากฏขึ้นในโลกอันไร้ขอบเขตซึ่งทำให้จิตวิญญาณตื่นตระหนก ใกล้กับประตูมังกรปีศาจกำลังแผดเผากรีดร้องและแยกย้ายกันไปมูดูโอ มองไปที่ลองเมนจากนั้นมองไปที่ใบยูคุนและตระหนักว่าคู่หูของเขาบ้าจริงๆการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของดราก้อนเกตนั้นยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่พระสงฆ์จำนวนมากต้องการเข้าใกล้แต่กลัวเจตนาฆ่าที่เย็นชาพวกเขารู้ว่าการเข้าใกล้โดยไม่เลือกปฏิบัตินั้นเป็นอันตราย หลังจากนั้นประตูมังกรก็ดูเหมือนมีชีวิตขึ้นมาทันทีไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์ร้ายหรือปีศาจพวกเขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในประตูมังกรที่อยู่สูงเหนือท้องฟ้า ประตูมังกรโบราณดูเหมือนจะมีจิตวิญญาณมากขึ้นในแสงศักดิ์สิทธิ์ตื่นขึ้นจากการหลับไหลอันยาวนานนับปีอากาศสีดำที่ลอยอยู่ระหว่างท้องฟ้าและโลกลดลงเรื่อยๆและหยุดลงในระยะหนึ่ง ดูเหมือนว่าประตูมังกรลอยอยู่บนท้องฟ้าอย่างเงียบๆโดยไม่มีการเคลื่อนไหวมากนักดวงตานับไม่ถ้วนเห็นดาบอยู่เหนือประตูมังกรบางคนหวาดกลัวบางคนอยากรู้อยากเห็นและบางคนโลภอยากได้ดาบ อย่างไรก็ตามสงครามที่วุ่นวายได้ดึงทุกสายตากลับสู่ความเป็นจริงอย่างรวดเร็วและการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายที่วุ่นวายก็ดำเนินต่อไปมูดูโอ ยูรองและคนอื่นๆถูกซอมบี้ระดับสูงรั้งไว้อีกครั้งและไม่สามารถช่วยเหลือได้ใบยูคุนดึงลองเมนแห่งทะเลทรายลองเมนได้สำเร็จมีค่าใช้จ่ายมากและทำให้เธออ่อนแอเธอมองไปที่ดาบระหว่างคำว่าลองเมน และดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเกลียดชังมันขัดขวางไม่ให้ใบยูคุนกลายร่างเป็นมังกรและมันเป็นฝันร้ายที่แขวนอยู่เหนือหัวของเธอ ดาบที่มีต้นกำเนิดลึกลับสัมผัสได้ถึงลมหายใจของมังกรน้ำท่วมแผ่วเบาและส่งเสียงคร่ำครวญจากดาบ เจ้าลิงช่วยฉันทุบกระดูกดำซีดเครื่องหมายตัวหนอนลิงผมทองตบซอมบี้ระดับสูงแล้วพุ่งไปข้างหน้าอย่างตื่นเต้นดูเหมือนว่าเขาจะมีความสุขที่ได้เข้าร่วมในการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่และเป็นสักขีพยานที่ประตูมังกร เขาเหวี่ยงไม้หนาฟาดฟ้าอย่างสง่าผ่าเอ๋ยไปอยู่จูนกระอักเลือดออกมาและหยิบปืนมังกรขึ้นมาติดชาร์จ รับความเสี่ยงเช่นกันโอกาสต่อสู้ไม่รอช้าขณะที่ชุดเกราะที่เปื้อนเลือดของใบยูคุนกำลังต่อสู้อย่างสิ้นหวังร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นปรมาจารย์ชูเจ้ถือดาบของปรมาจารย์เพื่อช่วยมูใบยิ้มด้วยปากเล็กๆที่เต็มไปด้วยเลือดขอบคุณชูเจ้สำหรับความช่วยเหลือของเขาหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้เขาอาจเป็นหนี้ความรักมากมายและไม่สามารถตอบแทนได้สาวโง่ ชูเจ๋อถอนหายใจระยะห่างจากประตูมังกรใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และการสั่นของดาบเหนือประตูมังกรก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น สิ่งที่น่าทึ่งคือลูกกลมที่แขวนอยู่ระหว่างเขาของมังกรยังสั่นและสั่นไหวราวกับว่าจะปกป้องความผันผวนเพื่อปกป้องไปเจียวไปอยู่จุนเต้นหอกมังกรอย่างสิ้นหวังเพื่อแลกกับการบาดเจ็บ มังกรต่อสู้ในป่าต่อสู้ในสายเลือด
Say my name when a tree says raise. Once and again, telling a story lost in time. The way it starts and the way it ends. Never again making a story in dismay. With zero stars, but just one end. How I long to embrace the future breaking out of shades from the past, still ablaze. Save your tears for the day so far away. To irrigate the wilderness that still the sea in the world, waiting to be lit, to spread over the river that's so dry and dead. Let ships that ran aground relaunch their sails. How I long to embrace the future breaking out of shades from the past, still ablaze. Seeds bear new life when flowers that Petals linger far, awaiting one last dance, shaking up all the dust from the past. New stories have yet to start.